พลังงานดีๆที่ทุกคนส่งถึงเราใช่ไหม
กำลังใจที่ส่งให้
หนูเป็นคนที่ได้รับพลังงานดีๆจากคนทุกๆคนอยู่แล้ว
กำลังใจต่างๆอ่า
บางคนก็เลยบอกว่าคุณณิชา strong มากเลยเก่งมากเลยอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็ค่ะรับก็ได้ค่ะ
จริงๆสิ่งที่ทำให้ณิชาแบบ รู้สึกว่าแบบ เออ เราเข้มแข็งนะอะไรเงี้ยคืออะไรอะคะลูก
<laughs> โหคำถามลึกมาก แต่ก็ก็ตัวเองด้วยค่ะ
ครอบครัว
ก็รู้สึกว่าเราก็เป็นตัวเราเราก็ใช้ชีวิตในแบบของเราเราก็
อ๋อ
happy ดีค่ะ
เพื่อนรอบตัวด้วยไหมณิชาเพราะเพื่อนดูแบบ support เราแบบเต็ม
คนรอบคนรอบข้างมีส่วนขนาดไหน
ค่ะก็
ที่ไปไหนชวนไปไหนอะไรอย่างนี้ตลอด
จริงๆทุกคนแบบหนูมีคนรอบตัวที่ดีมากๆมาตลอดอยู่แล้วค่ะแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหนูจะทำอะไรทุกคน support หนูเต็มที่มากๆอยู่แล้วก็เลยก็เลย แบบดีใจอยู่แล้วที่มีทุกคนรอบตัวที่ดีแบบนี้ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ ไอ้ที่ทุกคนเป็นห่วงก็คือหนูบอกว่าหนูโอเคใช่ไหมลูก
ไม่ต้องห่วงค่ะหนูใช้ชีวิตปกติค่ะใช่
อ่าเพราะว่า
หนูสวยนะลูกเนาะ
หนูสวยหนูสวยหนูสวยอ่า เออต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้แบบนี้ เออ ต้องแบบนี้ เออ
งานนี้ไม่มีปฏิเสธนะ
ค่ะ
เออ
สาว
ยุอะไรทำหมด
เห็นเห็นบอกเห็นบอกว่าล่าสุดไปทานไปกินหม่าล่ากันเห็น
ค่ะ
เป็นแบบว่า
มุกบอก หม่าล่าเออของชอบเราหม่าล่าเข้าได้
อ๋อ ก็ได้ค่ะแบบว่าชอบหม่าล่าคือคือจริงๆเออ ชอบชอบกินแหละค่ะแบบ <laughs> ไม่ต้องหม่าล่าก็ทุกอย่างก็กินได้หมดเลยใช่
ช่วงนี้ได้เห็นแบบปาร์ตี้กับเพื่อนๆบ่อยๆวันเกิด
อ่า เพื่อนก็พา
ไม่เห็นบ่อยเลยอันนี้ต้องแก้ข่าวนะคะคนเข้าใจผิดมากคือแค่วันนั้นวันเดียวเลยที่แบบว่าคือไม่เคยจัดงานวันเกิดมาก่อนแล้วก็เป็นเรารู้สึกว่าเลขสองปีสุดท้ายแล้ว <laughs> คือคนอื่นเขาจะจัดปาร์ตี้แบบ
ยังเหลืออีก
ต้อนรับเลขสามใช่ปะแต่ว่าหนูอยากอำลาเลขสองค่ะก็เลยแบบว่าเอออยากจัดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็สนุกมาก
เพราะว่า
ตอนนี้เรียกว่า
ปาร์ตี้
เรียกว่าแบบตอนนี้คือสวยด้วยสนุกด้วย enjoy ด้วย
อ่า
เออชีเสิร์ฟ
ก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดค่ะ
เออ
กับนี่พี่ชาที่จะเอาถามจริงๆกับเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับพี่ชา
ตอนนี้เรา
หนูไม่พูดได้ไหมคะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
หนู
แต่
พูดแต่ถึงสิ่งข้างหน้า
แต่ อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
วัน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 
มี plan กับเพื่อนอีกไหมปาต้อง
ไปได้
ใช่ใช่
ปาร์ตี้ไปจอยกันอีกมีไหมคะ
เอ่ม ก็
เช็คคิวก่อนเช็คคิว
เออ
เช็คคิวก่อน
ก่อน
เรื่อย
หรือว่ายังไง
เช็คคิวก่อน
ไม่
หรือว่าหนูจะไป
ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง
เออยังไง
รอ
คือถ้าจัดใหญ่ขนาดนั้นน่ะคงปีละครั้งพอค่ะเพราะว่า
อ่า
มันเหนื่อยค่ะแต่ว่าถ้าแบบ
ๆเหนื่อยเหนื่อยเตรียมงานเนาะ
เออชิลๆไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยไปตลอดอยู่แล้วใช่ค่ะ
ณิชาค่ะแล้วกับเรื่องที่ผ่านมาก็คือขอข้ามเลย
อ่ะรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรา move on ไปเลยเนาะสวยๆของ
เรา move on ไปเลยไหม
ใช่ค่ะตอนตอนนี้อยู่กับปัจจุบันนะคะหนัง
เรางี้
Thunderbolt จะเข้าวันที่หนึ่งพฤษภาเราก็ต้องมาดูหนังกันค่ะอืม
เออ โส
ความสุขความสุขของหนูตอนนี้ลูกเรารู้สึกว่าแบบมันคืออะไรคะ
คืออะไร
จริงๆก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ ความสุขก็คือ ไม่รู้หนูก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกอย่างค่ะ มันก็ มันก็เหมือนเดิมแบบใช้ชีวิตได้ทำงานได้ได้กินของอร่อยได้เที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็
อันนี้ก็มี happy แล้ว
happy แล้วค่ะใช่
ตอนนี้ happy กับความโสด
happy ดีค่ะ
เออโอเค
ใช้คำว่าโสดใช้คำว่าโสดได้แล้วหรือยังณิชา
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
เออชัดเจนไม่ต้องถามซ้ำแล้วค่ะมาเลิศ
ฝากบอกแฟนๆหน่อย
เออเอาบอกแฟนหน่อย
ค่ะก็ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันค่ะ ไปดู Thunderbolt กันนะคะ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ